สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะวันนี้รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับคุณครูก็จะมาทบทวนนะครับความรู้ให้กับนักเรียนก่อนที่นักเรียนจะสอบนะครับในวันที่ 20 21 22 นี้นะครับ ดังนั้นขอเรียนทุกคนตั้งใจฟังนะครับในเนื้อหาที่คุณครูจะสรุปให้ก็คือการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตและ วัฒนธรรมของชุมชนนะครับนักเรียน มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้กันในหน่วยนี้นะครับ การตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนนะครับ เขาบอกว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยต้องมีการพึ่งพานะครับ อาศัยธรรมชาติเป็นหลัก เช่นใช้น้ำสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ใช้ดินสำหรับการเพาะปลูก ใช้ไม้ในการสร้างที่อยู่อาศัย ดังนั้นมนุษย์จึงต้องตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็เหมาะแก่การดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชน ในอดีตเนี่ยมนุษย์ได้ดำเนินชีวิตโดยการเร่ร่อนหาของป่าล่าสัตว์นะครับ และก็อาศัยอยู่ตามถ้ำหรือ เพิงผาต่างๆนะครับ โดยย้ายที่อยู่ไปตามหลักแหล่งนะครับ ที่มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ และก็บางที่ก็คือสร้างบ้านเรือนอย่างถาวรแต่พื้นที่ตรงนั้นจะอยู่ต้องอยู่บริเวณที่ใกล้แม่น้ำนะครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์คนส่วนใหญ่มักจะตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีที่ราบใกล้แหล่งน้ำนะครับ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ยังเป็นเส้นทางการคมนาคมทางแม่น้ำอีกด้วยนะครับ มนุษย์นะคะจะต้องพึ่งพาธรรมชาติเช่นดินน้ำป่าไม้นะครับ ที่นำมาเป็นอาหารหรือใช้ในการสร้างบ้านเรือนต่างๆนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีลักษณะอากาศที่ยังมีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน อากาศจะต้องไม่ร้อนและก็ไม่หนาวจนเกินไปนะครับ นักเรียนแล้วก็ ทำให้มนุษย์เนี่ยปรับตัวได้นะครับ ไม่ลำบากและก็อาจจะไม่เจ็บป่วยนะครับ ได้เพราะว่าอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับนักเรียน ปัจจัยทางสังคมก็คือการตั้ง ถิ่นฐานนะครับของชุมชนนอกเหนือจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ซึ่งที่เราเรียนรู้แล้วเรามาดูความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ก็คือสืบเนื่องจากแต่ละชุมชนเนี่ย มีความเป็นมาที่แตกต่างกัน บางชุมชนต้องผจญกับภัยสงคราม ภัยจากธรรมชาติและได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างชุมชนที่สืบต่อกันมานะครับนักเรียน วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ผู้คนส่วนใหญ่มักจะเลือกถิ่นฐานในชุมชนที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน เช่นการนับถือศาสนาเดียวกัน การใช้ภาษาเดียวกันนะการมีวัฒนธรรมประเพณีที่เหมือนเหมือนกันนะครับ มันก็สามารถทำให้ในชุมชนนั้นอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ ความเจริญทางด้านวัตถุจะประกอบไปด้วยความเจริญเช่นบ้านเรือนทางเส้นทางการคมนาคมไฟฟ้าน้ำความเจริญทางวัฒนธรรมเช่นภูมิปัญญาด้านการแพทย์การประกอบอาชีพความเจริญทางด้านศิลปะนะครับในสมัยก่อนยังไม่มีความเจริญมากนักมนุษย์จึงเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์แต่เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นมนุษย์ส่วนใหญ่จึงเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเทคโนโลยีและการคมนาคม ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายของชุมชนเมืองทำให้ผู้อาศัยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับนักเรียน ความต้องการความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตมนุษย์จะในสมัยนี้ที่ยังดำรงชีวิตแบบเร่ร่อนต้องเผชิญภัยต่างๆเช่นภัยที่เกิดจากสัตว์ภัยจากธรรมชาติหรือภัยที่เกิดจากการลุกรานจากชุมชนอื่นๆดังนั้นมนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันกับชุมชนจึงต้องร่วมมือกันสร้างความปลอดภัยให้ชุมชนเช่นการสร้างคูเมืองการสร้างเมืองการจัดระเบียบสังคมการออกกฎหมายเพื่อให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีสันติสุขนะครับ ปัจจัยทางอิทธิพลการพัฒนาชุมชนนะครับที่เราได้เรียนมาเขาบอกว่าปัจจัยการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมนั่นเองนะครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ก็จะต้องมีความเหมาะสมในการตั้งใกล้แม่น้ำใกล้ลำคลองมีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกมีดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกมีแหล่งน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำจะทำให้การติดต่อค้าขายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ปัจจัยทางสังคมก็คือจะประกอบไปด้วยชุมชนที่ปลอดภัยมีความสงบเรียบร้อยมีความมั่นคงซึ่งเกิดจากการมีระเบียบมีระบบการปกครองที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย เป็นการที่ ชุมชนนะครับเป็นสิ่งที่ดีงามที่สมาชิกในชุมชนเนี่ยได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านานแสดงถึง ความเจริญของชุมชนที่ได้สั่งสมและก็ปรับปรุงให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตการดำรงชีวิตในปัจจุบันนั่นเองครับนักเรียน ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ก็จะประกอบไปด้วยชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำมีแหล่ง มีประเพณีแข่งเรือชุมชนที่ตั้งใกล้ภูเขานะครับจึงมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติป่าไม้จึงมีวิธีการบวชป่าสืบชะตาแม่น้ำนะครับประเพณีชุมชนที่อยู่ในบริเวณที่มีที่ราบลุ่มส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทำนาจึงมีประเพณีขวัญข้าวเกิดขึ้นนะครับ ปัจจัยทางสังคมซึ่ง นะครับการนับถือศาสนาความเชื่อเชื้อชาติความเป็นมาของมนุษย์เนี่ยจึงทำให้เกิดวัฒนธรรมที่แตกต่างกันหรือคล้ายๆกันนะครับเรามาดูพุทธศาสนิกชนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดจะต้องประกอบพิธีกรรมในศาสนาพุทธที่เหมือนกันเช่นการบวชนะครับประเพณีเข้าพรรษาออกพรรษาเตชาวมุสลิมนะครับก็จะต้องประกอบพิธีที่เหมือนกันก็คือประเพณีถือศีลอดนั่นเองนะครับนักเรียน ประเพณีที่เกิดจากความเชื่อเช่นประเพณีทานตุงนะครับเนื่องจากชาวเหนือมีความเชื่อว่าการนำธงไปถวายวัดเนี่ยนะครับเป็นการทำบุญทำทานแก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปนะครับแล้วก็ ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับชุมชนชาวอีสานเลยนะครับจะเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในเดือน6นะครับประมาณเดือนพฤษภาเพราะเชื่อว่าการจัดบุญบั้งไฟจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเกิดความอุดมสมบูรณ์งานบุญบั้งไฟถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของชุมชนชาวอีสานนะครับนักเรียน อันนี้ก็เป็นประเพณีที่เราเห็นว่าบุญบั้งไฟนะครับก็จุดบั้งไฟขึ้นฟ้านั่นเองนะครับต่อมาประเพณีนมัสการรอยพุทธบาทนะครับของชุมชนในจังหวัดสระบุรีรอยพุทธบาทนี้นะครับค้นพบในรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรมในสมัยอยุธยาซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทาง พระพุทธศาสนาที่พระมหากษัตริย์พระราชวงศ์และพุทธศาสนิกชนได้เดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาท เป็นประจำจนกลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันจนถึงปัจจุบันนะครับ งานนมัสการรอยพระพุทธบาทจัดขึ้นปีละ2 ครั้งก็คือตั้งแต่วันขึ้น8 ค่ำเดือน3จนถึง1ค่ำนะครับและตั้งแต่วันขึ้น8 ค่ำเดือน4จนถึง1ค่ำนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อมาประเพณีชักผ้าของภาคใต้นะครับชุมชนภาคใต้เช่นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชชาวพัทลุงสงขลาจะจัดงานชักพระหรืองานลากพระพระพุทธรูปซึ่งเป็น สิ่งที่นับถืออย่างใหญ่โตงานชักพระ จึงเป็นประเพณีหนึ่งของชุมชนต่างๆในภาคใต้ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมานะครับแล้วก็ชักพระเป็นประเพณีที่แสดงถึงความเชื่อทางศาสนาและการสร้างความรัก ความสามัคคีให้แก่คนในท้องถิ่นที่ยังมีผลให้มีการถ่ายทอดฝีมือช่างตกแต่งพาหนะนะครับพาหนะนะครับจากรุ่นหลังไปสู่ รุ่นอีกรุ่นนะครับแต่ว่าประเพณีซักพระตอนนี้ที่โด่งดังก็คือของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่จังหวัดอื่นก็ยังคงอยู่นะครับต่อมา อันนี้ก็เป็นการชักพระทางบกและก็ประเพณีชัก พระทางน้ำนะครับนักเรียน ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนที่เหมือนกันนะเขาบอกว่าวัฒนธรรมที่เหมือนกันของชุมชนมักจะเกิดจากสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติและสภาพแวดล้อมทางสังคมที่มีความเชื่อทางศาสนาและความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ซึ่งพบว่าสิ่ง ที่เหมือนกันของประเพณีในชุมชนต่างๆนะครับ และอันสุดท้ายก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนที่แตกต่างกันนะครับความเชื่อที่แตกต่างกันของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่เกิดจากความแตกต่างทางสิ่งแวดล้อมธรรมชาติทั้งทางด้านภูมิศาสตร์ภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติเช่น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝน เพราะมีภูมิประเทศที่แห้งแล้งนะครับ ภาคเหนือมีภูมิประเทศภูเขาสลับกับที่ราบ มีทรัพยากรป่าไม้มากและเป็นแหล่งต้นน้ำจึงเกิดประเพณีบวชป่าสืบชะตา แม่น้ำเพื่อ อนุรักษ์ป่าไม้ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้คุณครูก็มีการสรุปเนื้อหานะครับ ให้นักเรียนก่อนสอบนะครับ วันนี้ไม่มีงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูนะครับ เพราะเน้นย้ำนะครับ คุณครูจะสรุปนะครับ เพื่อเรียนนำเนื้อหาตรงนี้ไปใช้ในการสอบนะครับ นักเรียนวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ